ทั้งฝน พญานาคชื่อมุจลินที่อาศัยอยู่สระน้ำตรงนี้ก็เลยเลื้อยขึ้นมารอบ ตัวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเจ็ดกนด เอาส่วนเศียรปิดไว้ป้องกันลมหนาวลมฝน พอเดือนหกเริ่มฝนฝนเริ่มเริ่มมาแล้วไงเพราะฤดูการเพาะปลูกทั้งลมทั้งฝนทั้งยุงเหลือบยุงลมแดดเนี่ยนะใช้ส่วนเศียรปิดไว้ แต่เวลาเขาปั้นพุทธรูปออกมาที่อยู่ในวัดนั่นก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าต้องประทับอยู่ตรงข้างบนถ้าอยู่ในหน้าก็ทำให้มองมองไม่เห็นพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะเวลาปั้นออกมาแต่เหตุการณ์จริงนั้นพุทธเจ้าอยู่ในกนดนาคทั้งหมดเจ็ดกนดนะเป็นพระประจำวันเสาร์เรียกว่าปางนาคปลก ปางนาคปลก วัดนาคปลกก็มีแถวกรุงเทพนี่แหละก็คือสัญลักษณ์ก็คือ พระนั่งอยู่บนกระหนดนาคแต่ว่าที่จริงนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ข้างใน พอครบเจ็ดวันพญานาคก็คลายกำหนดออกพระพุทธเจ้าก็เบ่งอุทานว่าความสงัดเป็นสุขของผู้สันโดษ รู้อยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ถึงการเบียดเบียนการไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลกอันนี้เป็นการเปล่งอุทานครั้งแรกที่หลังจากเสวยคือเสวยวิมุตติสุข สัปดาห์ที่เจ็ด พอครบเจ็ดวันคลายกำหนดออกแล้วพระพุทธเจ้าก็เปล่งอุทานความสงัดเป็นสุขของผู้สันโดษ รู้อยู่ปฏิบัติอยู่ถึงความไม่เบียดเบียน สัตว์ทั้งหลายไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายถือว่าเป็นสุขในโลกพญานาคเขาเป็นคนอารมณ์โกรธรุนแรงก็สร้างเป็นหนังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ดังเห็นไหมด้วยความพญานาคนี่เขารักษาสัจจะ รักษาสัจจะรักจริงเกลียดจริงร้อนแรงนะก็คือไฟโทสะแรงมากสำหรับพญานาคสามารถฆ่าคนได้เป็นจุนนะ เผาคนได้เป็นจุนเลยละโยมสำหรับฤทธิ์ของพญานาคไม่ใช่ธรรมดาถ้าพญานาคนี่เขาจะเป็น เทวดาชั้นต่ำ เป็นเทวดานะโยมพญานาคไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน พญานาคเป็นเทวดาชั้นต่ำ เพราะว่าพระโพธิสัตว์จะไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เลื้อยไปด้วยอก เป็นสัตว์อย่างอื่นเป็นได้แต่ยกเว้นที่สัตว์เลื้อยไปด้วยอกอันนี้พระโพธิสัตว์จะไม่บำเพ็ญภาวนา ยกเว้นอย่างเดียวคือพวกงูพวก ตะขาบอะไรเนี่ยพระโพธิสัตว์จะไม่เสวยเสวยชาติเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เลื้อยไปด้วยอกแต่ถ้าเป็นกวางเป็นไก่เป็นอะไรเป็น พระโพธิสัตว์ได้สัตว์เดรัจฉานห้าร้อยชาติไปอ่านดูได้นะ <coughs> มีพระบางรูปถามอาตมาว่าเอ้าในพุทธเจ้าบอกว่าไม่ไม่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็นพญานาคไงที่เป็นพระ อะไรอยู่ใน ชาติที่เท่าไหร่ เออจำได้ไหมพระเจ้าสิบชาติอะ พระเจ้านีนีมิราชหรืออะไร ที่ไอ้ศีลบารมีอ่ะ อืมศีลบารมี พญานาคอาตมาก็เลยตอบไปว่า พญานาคไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เป็นเป็นไอ เทวดาชั้นต่ำอยู่ในชั้นจตุมหาราชิกานะสำหรับพญานาค เป็นศีลบารมีที่เป็นงูเผือกแล้วก็โดน ไอ อะไรในในพรานใช่ไหมจับไปเล่นละครแสดงต่างๆน้องสาวชื่อมุกขิ ก็เลย เปลงร่างเป็นผู้หญิงมาช่วยเหลือนั่นไงมาช่วยพญานาคพญาเผือก อันนี้อาตมาจำได้เป็นบางตอน <coughs> โดนบ่วงไอ้นายพรานโค้งไปเป็นแสดงเป็นละครนะที่อยู่ภาวนาอยู่บนจอมปลวกอ่ะ นายพรานนั้นก็คือเทวทัต คู่สร้างบารมีกับ พระพุทธเจ้าตลอดถึงแม้จะเป็นคู่สร้างบารมีกันถึงจะลังเกหรือว่าช่วยสร้างบารมีให้กับพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับ ลาหุนว่า รักลาหุนเท่ากับไอ้รักเทวทัตเท่ากับลาหุนบุตรดัง เลือดในอกอะ ลาหุนนี่เป็นราชโอรส องค์เดียวของเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าก็รักเสมือนลาหุนรักเทวทัตนะโยมนะเป็นคู่สร้างบารมีกัน นิมนต์พระอาจารย์ก็จบกับประวัติ สัปดาห์ที่หกพระวสมุจลินคำว่ามุจลินแปลว่า ต้นจิกแล้วก็เป็นชื่อของพญานาคที่อาศัยอยู่ตรงนี้ มุจลินดานะคนอินเดียเรียกว่ามุจลินดา คนไทยเรียกว่าสะมุจลิน คนที่มาบูรณะปฏิสังขรณ์ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเป็นสระน้ำตื้นๆโยมเขามาบูรณะใหม่ แต่ก่อนเป็นน้ำคลำไหลมาจากหมู่บ้านก็มาลงลงตรงนี้ เป็นอบตครับพระอาจารย์ อบตการปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนจากพระอาจารย์วิทูลเห็นรูปตรงนั้นเห็นพระอาจารย์วิทูลพูดอยู่แม้แต่วัดเวฬุวันก็เป็นผลงานของ สาม พระเถระผู้ใหญ่ก็คือพระอาจารย์มหาพันธ์พระอาจารย์วิทูลแล้วก็พระอาจารย์วิเชียร วัดเวฬุวัน เป็นของคนไทยทั้งนั้นโยมแต่ก็เก็บเงินจากคนไทยเพลงตั้งเจ็ดสิบรูปีนะ วัดเวฬุวัน ต้นไผ่นะก็สงฆ์ไทยปลูกต้นละหนึ่งร้อยรูปีแต่คนตอนไว้ก็คือคนอินเดียนั่นพนักงานแต่พระไทยพระสงฆ์ไทยก็ไปปลูกไว้เป็นวัดเวฬุวันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่วัดเวฬุวันอันนี้ก็เหมือนกัน ใช้แรงงานของคนอินเดียแต่ว่าสงฆ์ไทยเป็นคนจ่ายเงินให้ <laughs> นำทีมโดยพระอาจารย์วิทูลเห็นรูปพระอาจารย์วิทูลก็เลยจำได้อยู่ข้างใน <coughs> พระพุทธรูปก็เหมือนกัน แล้วก็คือคณะสงฆ์ไทยพระธรรมทูตที่อยู่ในอินเดียมีหน้าที่พัฒนาในสี่สังเวชที่เกี่ยวข้องก็ว่าตามรอยพระบาทพระศาสดาพระสงฆ์ไทยที่อยู่ในอินเดีย เป็นธุระเผยแพร่พุทธศาสนารักษาปูชนียสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะโยม ทุกแห่งเกือบทุกแห่งลุมพินีแล้วก็เหมือนกันสงฆ์ไทยมีบทบาทมาก เหมือนกับในสมัยช่วงก่อนๆก็เป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศพม่าอย่างกุสินารานี่จะเป็นประเทศพม่าหลวงพ่ออู่จันทรมณี แต่ถ้าเขตพุทธยานี้สงฆ์ไทย ราชคฤห์นาลันทาส่วนมากจะเป็นสงฆ์ไทยหลักๆก็คือพระอาจารย์ฉลองพระอาจารย์มหาพันธ์ พระอาจารย์วิเชียรพระอาจารย์วิทูลที่อยู่นานรุ่นสมัยหลวงพ่อทองยอดพระเทพโพธิวิเทศพัฒนาต่างๆรวมถึงสระมุจลินนี้ด้วยวัดเวฬุวัน มหาวิทยาลัยนาทาก็ช่วย
ห่างจากเอ่อ
พระศรีมหาโพธิ์สองกิโลโยม
ที่เราไปเมื่อวานสัปดาห์ที่สี่
เอาสัปดาห์ที่สี่ห่างกันประมาณสักใช่ใช่จากบ้านอสุชดาบ้านอสุชดาห่างจากโพธิมณฑลอันนั้นอยู่ทางด้านทิศใต้สระสระมุจลินจะอยู่ทางด้านทิศใต้ ถ้าบ้านสุชดาอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็คือเราเดินลงทางด้าน โพธิมณฑล อันนี้อยู่ทางด้านทิศใต้นะสระมุจลินนะด้านทิศใต้ ถ้าบ้านสุชดาอยู่ทางด้านทิศตะวันออก